ครับเพื่อนๆครับ อันนี้เรา ผมนะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำการตรวจสอบใบมีดนะครับ ตรวจสอบใบมีดเป็นประจำนะครับ ใบมีดของเรานะครับ เวลาที่เราใช้งานนะครับ ดูสิครับเวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราใช้งานบ่อยๆเนี่ยใบมีดมันจะเล็กลงนะครับ ระหว่างที่เราใช้งานเนี่ยมันไปตัดโดนกิ่งไม้ตอไม้นะครับ พวกนี้มันจะทำให้ใบมีดเราแตกเสียหายนะครับ เราจะต้องทำการตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบใบมีดอยู่เป็นประจำนะครับ ถ้าเราใช้งานเป็นประจำเนี่ย ต้องตรวจสอบบ่อยๆนะครับ เพราะเหตุว่า ถ้าเราไม่ตรวจสอบเนี่ย ถ้าเกิดว่าใบมีดมันแตกมันมีรอยร้าวเนี่ยแล้วเราใช้งานขณะที่ใบมีดมีรอยร้าวเนี่ย มันจะแตกหักนะครับ แตกหักแล้วทีเนี้ย ถ้ามันไม่โดนเราก็โอเคนะครับ แต่ถ้ามันโดนเราเนี่ยมันจะ โดนขาเราหรือว่าโดนขาคนอื่นเนี่ยมันจะเป็นอันตรายมากนะครับผม วิธีตรวจสอบก็จะมีประมาณนี้นะครับ เราต้องล้างใบมีดเสร็จแล้ว เราก็จะใช้ หินลับมีดนะครับ ที่มันมีเป็นเบอร์หยาบนะครับ เบอร์หยาบนิดนึงนะครับ แล้วก็ขัด ถ้าเราไม่มีหินลับมีดเราก็ใช้กระดาษทรายเบอร์หยาบๆก็ได้นะครับ ขัดเอาเศษพวกนี้ออกให้หมดนะครับ เราจะเห็นด้านในเลยนะครับ นี่เลยนะครับ เราจะเห็นข้างใน ข้างในมันเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าแบบนี้ถือว่าผ่านนะครับ ไม่มีรอยร้าวนะครับ ใบนี้ไม่มีรอยร้าวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ นอกจาก ที่เราจะดูตรงนี้แล้วนะครับ เราก็จะดูว่าใบมีดเรามันบิดมันงอมันบิ่นหรือเปล่านะครับ ถ้าใบมีดเราบิดนะครับ มันบิดเป็นรูปตัว S หรือว่ามันบิดงอนะครับ เราต้องดัดให้ตรงนะครับ ถ้าเราไม่ดัดให้ตรงเนี่ย เวลาที่เราใช้งานเนี่ยมันใบมีดมันจะสั่นนะครับ เครื่องมันก็จะสั่นตาม นะครับ ถ้าก็คือว่ามันจะไม่ได้ศูนย์นั่นแหละครับ เราต้องทำใบมีดเรานะครับ ให้มันตรงๆนะครับ ดัดให้มันตรงๆนะครับ ถ้ามันบิ่นนิดเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้ามันบิ่นเยอะๆเนี่ย ใบมีดสั่นแน่นอนนะครับ อันเนี้ยมันหมดคมละ เดี๋ยวเราก็จะไปเจียกันนะครับ ตรงนี้เราตรวจสอบ ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเจียนะครับ เจียตรงนี้นะครับ ใบนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเรามีหลายใบเราก็ต้องตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบทุกใบเลยนะครับผม อันนี้เราก็ต้องตรวจสอบตรงขอบตรงนี้นะครับมัน สำคัญมากเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราไม่ตรวจสอบเนี่ย ถ้าใบมีดเรามันแตกเนี่ย มันมีรอยร้าวเนี่ย มันแตกเนี่ย มันจะ ไปโดนขาเรานะครับ หรือไม่ก็ไปโดนขาคนอื่นนะครับ เพื่อนร่วมงานของเรานะครับ อันตรายมากนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ อันนี้สองใบนี้ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นรอยร้าวนะครับ เป็นรอยที่ แผ่นประกบมันประกบเฉยๆนะครับ ไม่ใช่รอยร้าว ใช้ต่อได้อยู่นะครับสองแผ่นนี้สองใบนี้ใช้ต่อได้ เดี๋ยวเรามาดูแผ่นตัวอย่างนะครับ อันนี้ใบตัวอย่างเลย ใบเนี้ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่เลยนะครับ อันนี้มันจะเป็นรอยร้าวนะครับ นี่เลยนะครับ เห็นไหมครับ รอยร้าว ด้านนี้ก็มีนะครับ ด้านนี้ก็มีนะครับ นี่เลย รอยร้าวแบบนี้มันใกล้จะหักแล้วนะครับ ถ้าเราเอาไปใช้เนี่ย โดยที่เราไม่รู้นะครับ หรือว่าเรารู้แต่เราเอาไปใช้นะครับ ถ้าเราตัดโดน กิ่งไม้ขนาดใหญ่ๆเนี่ยครับตัดปุ๊บเนี่ย ใบมีดแตกโป๊ะเนี่ยมันจะโดนขาเราได้นะครับ อันตรายนะครับ ใบมีดแตกอันตรายมากนะครับเพื่อนๆห้ามใช้เด็ดขาดนะครับ แบบนี้นะครับ อันตรายมากนะครับ โอเค อันนี้ถ้าเราเจอแบบนี้เราเก็บไว้เลยนะครับ ห้ามใช้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเจียใบมีดกันนะครับ ใบมีดตัวนี้ก็เดี๋ยวเราไปเจียกันเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ไปกันเลย